บรรยากาศดีมาก <laughs> อุ้ยเจ้าเปา อุ้ยมีไซเรนเฮดกับสกิบิดี้ลุยน้ำมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหัวกล้องแบบเฮ้ยเจ้าเปา สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนครับ
สวัสดีครับเราอยู่ที่หมูกระทะริมน้ำ
โอเควันนี้เราอยู่กันที่หมูกระทะริมน้ำราวีลีวาคาเฟ่ครับเพื่อนๆ ดู ที่นี่นะจริงๆก็คือจะมีทั้งที่โซนที่เป็นคาเฟ่ เจอหมาสองตัว โอ้ดูดิ ทางลึกลับซับซ้อนครับ โอ้โห สูงมากสูงมาก เอาไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างล่างที่โซนริมน้ำว่ามีอะไรกันบ้างครับเอาพาไปนะ
เย็น
เงี้ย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 
สูงมาก
ใช่ จริงๆที่นี่เจ้าเปาก็เคยมาแล้วนะครับ แต่เราไม่เคยถ่ายคลิปให้ นี่มาดูบรรยากาศดิ
เคยมาเมื่อไรเหรอ
นานมาแล้ว
นานมาแล้วจำไม่ได้
นี่มาดูมาดู โอ้มีแม่น้ำอ่ะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงไปด้านนี้นะครับนี่ดูดิดูบรรยากาศเหมือนอยู่อีกประเทศหนึ่งครับโอ้เป็นวิวแบบว่าเหมือนยุโรปหน่อยนะเพื่อนๆโอเคปีนต้นไม้ไม่ใช่ลิง
ขึ้นไปทางนั้นได้มี
โอเคแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องลงบันไดไปอีกรอบหนึ่งครับ ดู คือแบบบันไดเขาแบบลึกลับซับซ้อนมากครับซึ่งเส้นทางเดินเนี่ยก็จะเดินไปสู่ โซนที่เป็นริมน้ำนะครับนี่ก็จะมีโซนคาเฟ่ด้วยนะเนี่ยนะ นี่เราถึงแล้วครับบริเวณที่เป็นริมน้ำ จะเปาลงแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเจ้าเปาพาลุยไปครับ นี่เขามีเก้าอี้ให้นั่งแบบอยู่กลางน้ำด้วย เดี๋ยวเจ้าเปาจะพาลุยไปนะครับฮึบ <laughs> จะเปียกไหมเนี่ย ค่อยๆนะ ทำไงอะทำไงอะ นี่เก้าอี้มันอยู่ตรงริมน้ำนู้นนะเพื่อนๆ <laughs> คุณพ่อก็ต้องตามเจ้าเปาไปครับ <laughs> ระวังนะลูกระวังนะ ได้ไหม <laughs> นี่ครับเรียบร้อยครับสองคนครับ คุณพ่อก็เปียกครับส่วนเจ้าเปาก็เปียกด้วย <laughs> เอาไป นี่เห็นไหมดูบรรยากาศนะเพื่อนๆ โอ้โหดู บรรยากาศดีมากอะ เนี่ยดูให้ดูรอบๆ นี่ครับก็ หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับเมื่อกี้มาทานหมูกระทะกันนะครับบรรยากาศริมน้ำแบบนี้กับทานหมูกระทะส่วนเจ้าเปาก็ นี่ลงมาเล่นน้ำอีกครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นน้ำแบบตื้นๆนะสามารถแบบลงไปได้ครับ โอ้ระวังนะระวังนะ โอ้ดูบรรยากาศดิเพื่อนๆ
ในลำธาร
โอ้ยบรรยากาศดีมาก <laughs> ทำไงอะคะเนี่ย <laughs> หุยเจ้าเปา หุยมีไซเรนเฮดกับสกิบิดี้ลุยน้ำมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหัวกล้องมาช่วยเจ้าเปา เฮ้ยหัวกล้องจัดการไปแล้ว ว้าเรียบร้อยอ้าวแล้วเจ้าเปาหายไปไหน อ้าว
ลูกเป็ดหนู
<laughs> โอ้โน
สติกเกอร์หนู
เพื่อนๆดูดิ เนี่ยตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำนะแต่ดูต้นไม้ทะลุเข้ามาในห้องน้ำเลยออกไปไหนแล้ววะ นี่ต้นไม้ทะลุออกมานี่เลย อ่ะโอเคครับวันนี้เราก็มากินหมูกระทะกันเป็นไงเจ้าเปาสนุกไหม
เปียก
เปียก <laughs> นี่ดูสภาพเจ้าเปาครับเปียกทั้งตัว <laughs> อ่ะโอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ยก pao story ด้วย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะแล้วนี่เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันใหม่นะ